พระศรีวลี หลวงพ่อกวย สวดแล้วรวย มีกินมีใช้ พระศรีวลีเถระเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเอตัทคะด้านลาภสักการะ ท่านไปที่ไหนไม่เคยขาดลาภขาดของกินของใช้เลย แม้เทวดายังเคารพบูชา หลวงพ่อกวย แห่งวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ได้ถ่ายทอดคาถาบูชาพระศรีวลีบทหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าสวดแล้วช่วยเรียกลาภ เมตตาทำมาค้าขึ้น มีคนช่วยเหลือไม่ขัดสน ตั้งนะโมสามจบ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานาระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสถา สีวลีจะมหาเถโร ยักขเทวาภิปูโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสถา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสทิลาพัง ภวันตุเม